สวัสดีครับ
กินไก่นะครับ
กินข้าวกันครับผม เขาได้กะเพรา ส่วนผมได้ เหมือนกันนั่นแหละ ของผมได้ไก่ ไก่แล้วก็น้ำพริก อื้อหือ แซ่บมาก
ถ้าขอไก่อีกหน่อย จับ มันนิดเดียวเอง ใช่ครับคุณ นิดเดียวอ่ะ เนี่ย
ก็ของพ่อให้มีกับข้าวอร่อยๆ แล้วก็อยากกินไก่กับพ่ออีกนะ โอ้ อะไรของเอง เอ้า
อร่อยไหม
เอากินไปนั่นผัด
ไม่อยากได้ไก่
กินผัดนั่นแหละ
ไก่อร่อย
มือล้างนะทุกคน
แม่มาขอไก่ได้ไหม
เอาพ่อจะเด็ดให้เอา เคี้ยวให้ละเอียดลูก เคี้ยวให้ละเอียด เสียงดังหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าเราอยู่ในชุมชนครับผม ขอบคุณที่แบบรับชมคลิปเราเสมอมานะ ขอบคุณมาก ขอบคุณ FC ทุกคนด้วย
ตักตอนนี้เหรอ
กินข้าวกันครับผม ครับ กินเลย โอ้โห ข้าวร้อนมาก ต้องเป่ากันนะทุกคน อะไรที่จะเอาเข้าปากต้องดูดีๆนะทุกคน เออ เคี้ยวให้ละเอียดด้วย
ขอไก่อีก
เดี๋ยวพ่อเอาให้ดู โอเคครับทุกคน ลากันไปก่อนครับ พร้อมๆกับเช้านี้เลยแหละ ขอบคุณมากทุกกำลังใจครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย